สวัสดีครับพี่น้องครับ อยู่กับผมปรวรรตนะครับ ปรวรรต ชาแนล มื้อนี้มาเบิ่งไอ้กาแฟนะครับ กาแฟปลูกในร่องยางนะครับพี่น้อง นี่กำลังสิให้ผลผลิตนะครับ อืมกำลังงามครับ กาแฟ นี่ครับกำลังติดลูก มาเห็นนะครับอันนี้อยู่บ้านป่าเตี้ย อำเภอบุญทลิก ก็หลายพอสมควรอยู่ครับ นี่เพิ่งให้ผลผลิตนะครับ หน่วยก็หน่วยบักใหญ่หนึ่งครับ กาแฟประมาณ หนึ่ง สอง สาม โอ้หลายเลยครับพี่ ต้นน้อย พี่เพิ่นปลูกไว้นำพี่ เป็นเป็นพันธุ์อิหยังก่อครับพ่อ อาราบิกาบ่ครับ โอ้ยมันเป็นก็สิเบิดแล้วตัวนี้เนาะ นี่หน่วยมัน
หกร้อยต้น
หกร้อยพุ่นบ่ครับนี่
ซุ่มนี่ปลูกรุ่น
โอ้ อันนี้ปลูกทีหลัง
เอาน้ำเขาเสียวเสียวรุ่น
โอ้ยางเพิ่นก็ออกดี โอ้ เต็มเลยเนาะ
เดี๋ยวตัวละถึงว่าเขาเอาเครื่องอบเครื่องหยังมาลง
อยู่ไสครับ
เนี่ยค่ะ
โอ้ภูยาคา
ของงานเพื่อก็
อืมต้นน้อย
เกษตร
ตัวนี้เราแต่ปลูกนี่แม่นบ่ครับ
แม่ปลูกปีบางบางฝนนี่
อืมเราแต่ได้ปีหนึ่งเนาะนี่ตัวนี้
บ่ทันขวบปีมันไหน
ตัวตัวนั้นเด้ครับสองปีเนาะ
สองปีแล้ว
ฮ้วย แสดงว่ามันเป็นหน่วยไวเนาะครับ
ปีหกเดือนคันคืออยู่ให้ให้อยู่ภาคใต้นั่นปีหกเดือน
โอ้
อยู่หุ่นปลูกพันธุ์นั่นหยังน่ะแต่ว่าตัดทิ้งเบิดล่ะปลูกทุเรียน
โอ้แต่ก่อนพ่ออยู่ใต้บ่ครับ
แม่นให้ก็อยู่พุ่นนะเดี๋ยวนี้ให้ก็
โอ้ยไร่ก็ยังอยู่อยู่ นี่ครับเจ้าของเพิ่น โอ้เดี๋ยวนี้ปลูกทุเรียน คือสิได้เก็บหน่วยแล้วเนาะครับพ่อ
มันเก็บเป็นบางต้น
อืม
พวกน้องพวกหยังอยู่พุ่นเบิดน้องชาย
โอ้บักหลายหนึ่งเนาะ
หกร้อย
หกร้อยต้น ตัวนั้น ตัวนั้นคือสิทดลองก่อนบ่พ่อ
ทดลองก่อนผมพยเขียนนะตัวนั้น
อืม ทดลองก่อนก็งามอยู่เดะครับ แต่ว่าให้ผลผลิตไวเนาะ
คันคืออยู่ใต้มันก็ปีหกเดือน
โอ้ ปีหกเดือนได้เก็บแล้วแม่นบ่ครับ
แม่นเป็นหน่วย
อืม
ปีปีสองปีสามบาทนี้รูดแล้วบาทนี้มันดกเด้
โอ้ มันเริ่มดกแม่นบ่ครับปีสองปี
แม่น
ปีสาม หมายถึงว่าดิน ดินมันจะบ่คือกันเนาะ
อืม
ความอุดมสมบูรณ์ภาคใต้ก็จะดีกว่าบ้านเรา
ฝนมันดีกว่า
อืม โอ้ กาแฟครับ กาแฟ กาแฟภาคอีสาน แต่ก่อนก็เราก็เห็นแต่อยู่ใต้เนาะ
อยู่ใต้
<laughs> บ้านบ้านเราเริ่มมาปลูกกาแฟ
ปลูกเลยเว้ยดินบ้านเฮา ทุเรียนมันเขายังปลูก ของไผบ่อยู่อัน อยู่อันประมาณ
ไอ้ของ ของแม่แม่ใหญ่น้อยครับ
ว่าผู้ว่าผัวเราตาย
ผัวเลาตาย โอ้ อันนั้นแม่ใหญ่ลี
บ่
ไร่เลาอยู่บ้านหนองกบนี่ครับ ไร่ไร่ทุเรียนเลา
บ่
อยู่อันนี้ก็มี ของผมนั่น สามร้อยต้น
โอ้
ปลูกสิบไร่
เป็นแล้วบ่
บ่บ่ครับ กำลัง
นี่หันต้นสามสิบแต่ว่าซุ่มใหญ่สิบห้าต้นเป็นดอกปีกายบ่จับ
อืม นี่ครับ